สวัสดีครับ ผมพัฒนันนะครับ ช่อง TECH ADOPT สำหรับหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ เราจะมาคุยกันเรื่องการกู้คืนระบบ Windows Server ตั้งแต่ Windows Server สองพันแปด ขึ้นมานะครับ จะมีเครื่องมือที่ทำให้เราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น แต่ก็ถือว่ายังยาก เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้ก็เหมาะกับคนที่เป็น System Admin System Engineer หรือทุกคนเลยครับที่สนใจและมีทักษะพื้นฐานมาก่อนนะครับ เพราะค่อนข้างที่จะเป็นหัวข้อที่ Advanced พอสมควรนะนะครับ ในเคสเคสนี้นะครับ Scenario ของเราคือเรามี Application Server อยู่นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บ App Server ของเราเนี่ยซึ่งก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก พอมัน fail ใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้า Application Server พวกนี้เราต้องจ้างเข้ามา configuration จ้างเข้ามาตั้งค่า tuning ต่างๆ แล้วอยู่ดีมันมีปัญหามัน crash นะว่าแต่ว่าเราเองเนี่ยได้เรียนหลักสูตร backup ไปแล้ว เราก็ทำการสำรองข้อมูลนะครับ ไว้ที่บน Network Drive ของเราหรือแชร์ไฟล์นะครับ ไม่ได้อยู่บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Application Server อย่างที่ผมได้คุยให้ฟัง เพราะฉะนั้นเคสนี้เราจะมา demo กันแบบ Lab Hand On นะครับ ว่าแล้วเราจะทำ Bare Machine นะครับ หรือ Bare Metal Recovery บน Windows Server ทำอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ โอเค ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกดแชร์ กด subscribe ช่อง TECH ADOPT ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานจะได้มาทำคลิปใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ อัปเดตให้ทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อที่จะเวลามีคลิปใหม่ๆ พวกเราก็จะเห็นคลิปใหม่ๆ นั้นทันทีทันใดนะครับ พูดง่ายคือพร้อมที่จะรับความรู้ก็เสิร์ฟให้ทันทีทันใดเช่นเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับใน Case Scenario คือนะครับ Application Server เครื่องนี้ตอนนี้มันมันบูตไม่ได้นะครับ ผมมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น file share นะครับ ซึ่งทำหน้าที่เอาไว้ Backup ก็ใช้ Windows Server Backup อย่างที่เทปก่อน หรือคลิปวิดีโอก่อนได้คุยให้ฟังแล้วนะครับ ก็เราได้ทำการสำรองข้อมูลแบบ Bare Machine เอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ใครยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงฝากไปดูคลิปก่อนหน้าด้วยแล้วกันนะ โอเคนะครับ ก็นะครับผมเช็คว่า Network เข้าได้นะครับ File Server นะครับ Backup Server Storage นะครับ พอดีว่าตั้งชื่อผิดนิดนึงนะ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ผ่านนี้มี Image เรียบร้อยนะครับ ก็ขอขอย่อลงไปก่อนนะนะครับ เราก็มาที่ App Server ของเรานะครับ App Server ของเราตอนนี้ นะครับ ข้อมูลบน System Drive ซึ่งมี Operating System มันมันพังไปนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มี Hard Disk มีอะไรเดี๋ยวผม add เข้าไปนะครับ Disk เนี่ยผมใส่ไปสัก สองร้อย กิกเผื่อไว้นะนะครับ สองร้อย กิกเผื่อไว้แล้วก็ save ไป เครื่องนี้เองเนี่ยมันไม่มี Operating System เพราะว่า System มัน corrupt นะครับ อาจจะเจอไวรัสหรือ something นะครับทำให้บูตแล้วมีปัญหานะครับ ตอนนี้หน้างานที่เกิดขึ้นก็คือ user ผมเนี่ยนะครับเดือดร้อนมากแล้วใช้งานไม่ได้ ผมต้องตอนนี้เหงื่อตกอยู่นะกำลังทดสอบ restore ให้เพื่อนเพื่อนได้เห็นไปด้วยกันนี่แหละนะครับ ตอนนี้ลำบากเลยโอเคเดี๋ยวขอเช็คกันนะว่าเอ๊ะทำไมไม่บูตผ่าน เมื่อเรามันบูตไม่ขึ้นนะครับ มันบูตไม่ขึ้นก็เดี๋ยวขอ shutdown ก่อน shutdown เครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ขอเช็คเครื่องก่อนว่าโอเคเรามีฮาร์ดดิสก์แล้วนะ อันนี้เป็นดิสก์ใหม่ที่เรา add ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราเอาเอาเอ่อ ไอ เอส โอ ไฟล์เข้ามาด้วยนะครับ สิ่งที่ผมมีคือชุดที่ผม backup ไว้กับเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดิมที่ฮาร์ดดิสก์มันพังผมนะครับดิสก์มันพังแล้วผมมันใช้งานไม่ได้ระบบมัน crash นะ ผมก็จะใช้เครื่องเดิมแล้วก็ผมก็ได้ add ฮาร์ดดิสก์ใหม่เข้าไปแล้วนะครับฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ไม่มี โอ เอส นะครับฮาร์ดดิสก์ตัวนี้อ่ะตัวนี้นะครับสองร้อยกิกไม่มี โอ เอส นะครับ ก็เดี๋ยวผม power on เขามาเข้ามานะครับ ก็บูตด้วย ซี รอม นะครับ ในขั้นตอนการทำก็จับตาดูให้ดีนะครับ ก็ลุ้นระทึกไปด้วยกัน เพราะว่าก็เหงื่อตกเหมือนกันตอนนี้แม้อยู่ในห้องแอร์นะครับ แม้อยู่ในห้องแอร์ก็ต้องบอกทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าไอ้พวกเราเป็นสาย engineer นะครับ ความกดดันมันก็อยู่ที่อยู่ที่หน้างานนั่นแหละนะครับ พอมันอยู่ที่หน้างานแล้วถ้าเราจะต้องมีสตินะ เราต้องมีสตินะครับ เพราะฉะนั้นสูดลมหายใจลึกๆนะครับ ค่อยๆคลิก ค่อยๆทำโอเคผมก็อยู่ข้างในแล้วนะ แล้วก็กด next นะครับ ตรงนี้ไม่ต้อง install นะครับ มาในส่วนของ repair your computer นะก็ troubleshooting troubleshoot นะ กด troubleshoot นะครับ system recovery image นะ ตอนนี้มันไม่เจอนะครับ เขาไม่เจอบางดีไซน์บาง lab ที่เขาทำกันเนี่ย เขาจะเอาการ backup Image ที่ทำไว้เนี่ย เอาไว้ลงบนเครื่องเดียวกันนี่แหละนะครับ คือลงไว้อีกฮาร์ดดิสก์หนึ่งนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันดูจัดฉากมากเกินไปนะ เพราะว่าคุณมีความพร้อมมากเกินไปคือคือมีอีกดิสดิสหนึ่งที่ถูก backup ลงพอมาถึงขั้นตอนนี้เนี่ย มันก็ไม่ไม่สมจริง เพราะว่าในเคสจริงๆเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้มี backup อยู่ภายใต้ภายภายใต้เครื่องเดียวกัน แล้วก็พร้อมที่จะให้คุณ restore ขนาดนั้นมันไม่ใช่นะครับ มันต้องยากกว่านั้นนิดนึง เพราะว่ามันเกิดแบบฉุกเฉิน มาถึงขั้นตอนนี้แหละ ก็อ้าวไม่มีดิสนะครับ ก็ทำไงดี ถ้าคลิกตรง Advanced ตรงนี้นะมันจะมี Search for System Image on Network นี่แหละ ที่เราจะเลือกใช้ ด้านล่างก็ in ต้องการเอา driver ใส่อะไรใส่เข้าไปก็ใส่เข้าไป แต่เพราะว่า lab ของเรามันอยู่บน วี เอ็ม อยู่บน Virtual นะครับ ถ้าสมมติว่าต้องใส่ driver ของ hard disk ใส่ driver ของอะไรเงี้ย มันคงเป็นจำเป็นต้องใส่ใส่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเคสนี้ไม่จำเป็นนะ เราต้องมาตรงนี้กันนะครับ เขาพยายามที่จะ connect network file server นะครับ ผมก็ไปที่ file server file server backslash backup storage ถ้าผมพิมพ์ถูกมันก็จะถูกนะ Tech Adopt T C H Adopt นะครับ Administrator Password Remember กด space bar นะครับ แล้วก็กดโอเค ก็ภาวนาครับขอเช็ค B A C K Backup Storage นะครับ ตรงนี้แหละครับที่มันน่ากังวลใจนะ ที่มันไม่ได้เนี่ย ไฟล์ S E R V R หนึ่ง backslash เช็คนิดหนึ่งนะครับ ให้มันถูกต้องอะ storage สาธุอ๋อได้นะครับ โอเค <laughs> นะ ก็ต้องพึ่งไม่ใช่นะครับ ไม่ได้พึ่งอะไรนะ เพียงแค่เราทำให้ถูกต้องมันก็ได้นะครับ โอเคนะ พอเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็ next ไปเลยนะ เรารู้จัก volume อะไรพวกนี้ทั้งหมดแหละนะครับ ชุดที่เรา backup install driver อะไรไหม เดี๋ยวขอดู advanced ก่อนมี automatic นะ restart after the restore is complete นะครับ next ไปนะครับ ขั้นตอนนี้ ก็ computer name เดิมนะครับ app server หนึ่ง เขาบอกว่า all this all this to a restore will be format and replaced with layout and data in the system image. Are you sure to continue? Yes นะ เมื่อกี้มันไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีฮาร์ดดิสก์ที่ผมใส่เข้าไป มันก็เลยไม่ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังจะทำการ restore แล้วครับ เพื่อนๆฮะ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ต้องลุ้นระทึกนะครับ ต้องบอกเลยว่าเคสแบบนี้ไม่ได้ทำกันบ่อยๆนะ แต่ว่าถ้าจะทำก็ต้องมีความรู้มีความชำนาญ ก็ถ้าติดอะไรก็มาดูตรงนี้แหละ ตอนนี้จะช้าจะเร็วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ network ละ เดี๋ยวผมขอดูขอ monitoring ตรง Task Manager Network นิดนึงนะนะครับว่ามันกิน Network ขนาดไหน ก็โอ้ utilize ก็ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยากให้ระบบเร็วขึ้นก็ต้องเป็น Network สิบ กิก แล้วก็จริงๆดิสที่เป็น Enterprise Size นะครับหรือ Enterprise SATA มันก็เร็วอยู่แล้วแหละนะครับ อย่างเซิร์ฟเวอร์ที่เรา test กันเนี่ยก็ cache ของอ่า RAID controller ก็อยู่ที่แปดกิกอ่าสี่กิกนะอยู่ที่สี่กิกนะครับ ก็ใช้ได้นะนะครับเราดู performance โดยรวมของเซิร์ฟเวอร์ที่เขาในแง่ของทรัพยากรอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้ใช้เลยนะ ซี พี ยู Memory ก็ใช้กระจึ๋งเดียวนะครับ ซี พี ยู ใช้นิดเดียว แต่หนักๆแน่นอนว่ามันมันมัน read นะครับ เครื่องนี้ถูก read เข้า Data ไปอยู่ เพราะฉะนั้น Network เขาจะวิ่งเต็มที่ไหมครับเนี่ยห้าสิบกว่านะครับ และ disk แน่นอนว่า disk อ่าก็ต้องมี high activity อยู่แล้วนะครับ เราสามารถมาดูได้นะเนี่ย read เนี่ยครับ นะครับเนี่ย System ได้ดีไหมครับเนี่ย ในการมอนิเตอร์นะครับเนี่ยไฟล์ก็คือชุด backup ที่ผมกำลัง กำลังให้เครื่อง App Server หนึ่งเนี่ยเขาทำการใช้ Image จากเครื่อง Server นี้ Restore นะครับ เนี่ยก็กำลังดำเนินการอยู่ นะ ก็ถือว่า ประสิทธิภาพในการ Restore บนสภาพแวดล้อมที่ผมมีก็ถือว่าเร็วนะครับ ถ้าทุกคนไปทดลองทำตามแล้วช้าก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของใครของมันโอเคไหมขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของใครของมัน นะครับและถ้าคุณมี การใช้งานแบบ ดิสที่เป็นความเร็วสูงอย่างเช่น NVMe disk หรือ Solid State Disk นะครับ ก็จะยิ่งเร็วขึ้นไปใหญ่นะครับ ปัจจุบันนี้ เอส เอส ดี ที่วิ่งแบบ S A T S A T Interface อะที่เป็น สิบสอง gig per sec เนี่ย ค่อนข้างที่จะแรงและเร็ว ต่อให้เป็น หก gig นะครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ นะใกล้จะเสร็จแล้วนะ ตรงนี้ นะครับ ก็ request restart เรียบร้อยนะครับ ก็ restart now ไปเลยนะครับ ก็รอลุ้นกัน รอลุ้นกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรครับทุกคน ผมก็ใจตุ้มๆต่อมๆนะครับว่าแอป ของ ที่ Office จะใช้งานได้หรือเปล่าจริง จำลองให้ ให้เหมือนนิดนึงนะครับจำลองให้เหมือนนิดนึง อ่ะมาแล้วนะครับ ถือว่าดีงามนะดีงามนะครับ ดูซิว่าล็อกอินเหมือนเดิมไหม ถ้าล็อกอินเหมือนเดิมมันต้อง join domain อะไรเรียบร้อยแล้ว ถูกไหม เครื่องนี้ get นะครับ send key อ่ะเห็นไหมครับ join domain เรียบร้อยผมก็ล็อกอินเลย นะ นะครับ ก็ แหม จริงๆก็ต้องบอกว่า ก็เจอมาเยอะนะครับ กับเคสต่างๆที่มันแบบเนี้ยที่ผมได้ช่วยลูกค้าของผมนะครับ ต้องบอกว่าผม เพื่อนๆและ คนที่เราเจอเนี่ย เราอาจจะเก่งที่ต่างเก่งต่างกัน เรามีความเก่งที่ต่างกัน หน้างานก็อาจจะเก่งอีกแบบนึงแต่ว่าเคสแบบการต้องมา restore การต้องอะไรพวกนี้มันต้องเป็น คนที่ได้ทำมีโอกาสได้ทำ เพื่อนๆอาจจะมีโอกาสได้ backup ข้อมูล แต่อาจจะไม่มีโอกาสในการกู้คืน พอเราไม่มีโอกาสได้กู้คืน มันมีแรงกดดันสูง ก็ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญนะครับ นะเพื่อนๆคนไหนถ้ามีปัญหาพวกนี้ก็ ทางทีมผมเนี่ย นะ ถ้าวิกฤตจริงๆก็ช่วยงานกันได้นะครับ ช่วยงานกันได้ เราอาจจะเป็น service เป็นอะไรพวกนี้กันนะครับ ปัจจุบันก็มีช่วยเหลือลูกค้าลักษณะนี้บ่อยๆ ลูกค้าที่เราให้บริการนะครับ นะ แต่ถ้าเพื่อนๆเองเนี่ย สามารถที่จะทำตามตรงนี้ก็น่าจะเอาไปแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาใช้สวิตอะไรหรอกนะแก้ไขปัญหาได้นะครับ นี่ก็กลับมาเดี๋ยวเรามาพิสูจกันว่าข้อมูลบน Drive C เนี่ยมันมาจริงๆ ถ้า System มันมาแบบนี้ก็จบแล้วล่ะ เพราะว่า ข้อมูลบน Drive C มันก็จะเป็น Data ต่างๆ ที่ที่เราใช้งานนะครับ แล้วก็ถ้าผมเปิด ไอ อี ขึ้นมา มันก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ เขาเซตไว้เป็น default อย่างเงี้ยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแบบ Hand on Lab เท่านี้นะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ ฝากเพื่อนๆกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ